ตั้งเตาตั้งเตากันค่ะทุกคนอย่าลืมเร่งไฟนะ ไม่กี่อึดใจเองอุ้ยออกเต็มแล้วปิดไฟก่อนนะคะ หอมละมุนเนียนมากเลยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะดังๆสิ ดังๆสิคะ ไหน ไหนเด็กจะขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว ลงมาแป๊บเดียวก็บอกแม่แง้ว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 นี่คือจะขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคนดีเหมือนกันเดี๋ยวเราไปส่งน้องแล้วเรามาทำกาแฟกันต่ออุ้ย ทำไมมาหอมอย่างนี้อ่ะอันนี้ก็หอมนี่ก็หอมกาแฟนี่ก็หอมกาแฟที่ต้มก็หอมมากๆเลยค่ะทุกคน อ่ะ อยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วเปิดประตูไว้เผื่อเขาตามลงมา แต่ดูไม่มีวี่แววจะตามลงมา อ้าวอ๋อเจ้าแม่สวัสดีค่ะแม่เอากับข้าวมาส่งพอดีค่ะทุกคน มีสาเกเชื่อมด้วย แต่ว่าไม่มีน้ำเดี๋ยวจะเอาโอ้ เอากาแฟ ราดไปในสาเกเชื่อมเลยอันนี้เป็น ยำขนมจีน กินกาแฟสาเกเชื่อมกันก่อนนะคะทุกคนโอ้ วันนี้ก็สบายเลยสิคะทุกคน ทำแบบง่ายๆมากเลย กาแฟสาเกเชื่อมแต่ว่าไม่ได้หากินง่ายๆนะ สาเกเชื่อมสาเกนี่เขาจะเนื้อเหมือนขนุนเนาะ หากินได้แบบ ปีละครั้งมากนี่จำได้ว่านี่กินได้ได้กินปีละครั้งอ่ะ เว้ยอยากกินนะ ใส่แก้ว สักสองชิ้นเนาะ มีสี่ชิ้นอีกสองชิ้น เก็บไว้ก่อนให้คุณเอมคุณย่า ไปกาแฟ ไปใส่กันเลยค่ะทุกคน ว้าว หอมมากเลยทุกคนอย่าช้าอย่าช้าไปเทใส่สาคูเชื่อมของเราเลยค่ะสาเกสาเกนี่อีกแค่ อึดใจเดียวเราก็จะได้กิน กาแฟสาเกเชื่อมแล้วค่ะ เทเลยสิคะรออะไร ไม่ใส่อย่างอื่นเลยนะมีแต่กาแฟเข้มๆกับ สาเกเชื่อมไปเลยค่ะทุกคน โอ้ยใส่เต็มแก้วเลยพอแล้ว อุ้ยหิวน้ำลายก็ไหลท้องร้องจอกๆว้าว สำเร็จสวยงามแล้วก็รวดเร็ว หอม อืม ลืม ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน อืม กาแฟเนียนละมุนมากๆ เสียดายแบบ ยังอุ่นๆอ่ะ <laughs> อยากกินเป็นเย็นๆ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้ก็โอเค อืม หอมละมุนอร่อยมาก มีติดขมนิดๆกลืนลงไปแล้วหวาน แต่ทีเนี้ย ใครมา <laughs> เดี๋ยวเราจะกินพร้อม สาเกเชื่อมค่ะทุกคน อ้ำสาเกเชื่อมมาก่อนแล้วก็ อือได้ความหวาน จากสาเกเชื่อมมา กินกับกาแฟ ความขม หายไปเลยค่ะทุกคน หวานกลมกล่อม รสชาติดีมากๆ อืม เข้ากันอะ ปีละครั้งไม่เป็นไรเชื่อม <laughs> อืมลืมไปเลยว่า กาแฟยังอุ่นอยู่ อืม อร่อยสุดๆไปเลยค่ะทุกคน อืม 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 อิ่มอิ่มอิ่ม หนึ่งปีมีครั้ง กินให้หนำใจไปเลยค่ะ ขออนุญาตไปกินให้หมดเกลี้ยงก่อนนะคะ ไม่ชวนใครแล้วนะ